ไปมืดจังอ๋อตอนนี้อยู่ในรถตู้ครับ เอ๊ะมีอะไรนะเบบี้ทีเหรอคือไม่ได้แกะอะไรทุกคนแต่ว่า คือแบบมีกด save ไปแล้วแบบว่ามีไอดอลคนหนึ่งที่แบบอยากเต้นตาม ที่เห็นของพงมา ก็เลยว่าเฮ้ยพงเต้นซะดีเลยก็เลยคิดว่า ถ้าสมมติเต้นน่าจะไปแกะแต่ของพงนะ เป็นนะครับ ไอ้ทุกคนจริงๆอ่ะ คือกล้องอ่ะยังสอบไม่เสร็จนะทุกคนจริงๆมันเหลือแบบวิชา นอกตารางอีกสองวิชาแต่ว่า อาจารย์เขาบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าสอบมันดูจริงจังไปจะเรียกว่าควิสละกันแต่ว่า นี่ก็คือสอบนั่นแหละ เออ แบบไม่จังอ๋อตอนนี้อยู่ในรถครับผม กำลังกลับบ้าน ก็เลยจำไม่ได้นอน สู้ๆนะครับขอบคุณได้ ที่จะบอกว่าแบบทุกวิชาคือ อ่านวันละหนึ่งวันถ้วนเนาะ ทุกคนขับรถดูแลตัวเองด้วยนะ take care นะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในรถ มันน่ากลัวนะ พักผ่อนขอบคุณครับ โอ้ยมีเงินสว่างละ เฮ้ยเขาลองคิวของฉัน อืม ผมก็ผม น้องต้องกินอะไรยังครับ ยังครับไว้กินขนมมาแล้วนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะไป หาของกินแล้ว แต่ว่ากินขนมรองท้องเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว เราผมใส่ AirPods อยู่นะตอนนี้ มาช้าแต่มานะ คือวันนี้ที่อยุธยาคือยังไม่ได้กินกุ้งเนี่ยทุกคนอะ จริงเนี่ย เดี๋ยว ไปปิดครับ ค่อยไปหาโอกาสไปกิน แต่ว่าได้สายไหมมาเรียบร้อย <laughs> คือ ใช่ไหมล่ะไปอยุธยาก็ต้องกินกุ้งเผาไงแต่ว่า คือเหมือน ฉันอดอะ ได้กินอะไรแต่ว่าได้โรตีสายไหมมาก็ถือว่า เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจ ง่วงนอนไหมอ๋อนอนมาสักพักนะครับตลอดทางเลย มันตกไหมไม่ตกนะ แต่ตกเหรอ ไม่อ่านเงินไม่ตกเลย พี่ก้องจีโนจาริต้า Yeah I know คือวันก่อนนะต้องเจอแบบพี่ซันต้าในงานด้วย ใน ห้องพักตอนที่ไปงาน ตอนนั้นไปไหนนะ งานของท็อปอะ วันนั้นก็แบบ เสร็จ ต้องอะแบบว่า พอเสร็จแล้วใช่ไหมก็เลย นะทุกคนนะคือหลังกล้องลงจากเวทีเป็น น้องแอลมอนกับโตเกียวมาต่อใช่ไหมแต่ว่าพี่ซันต้านะพักอยู่ในห้อง เลยเจอพอดีก็เลยบอกว่า พี่ครับผมเป็น FC พี่นะครับพี่เต้นเก่งมาก เรียบร้อย อืมอะไรอะ คือโรตีสายไหมยังไม่ได้กินนะแต่ว่าอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วซื้อมาแล้ว สองถุง เพราะว่า ถุงละ40แต่ว่าสามถุงร้อยก็เลยซื้อมาสามอันเลย เป็นทาสกันไป ต้องเจาะหูไม่ต้องเจาะหูมาแต่ว่า จะบอกว่าคือช่วงที่ผ่านมาเราเปลี่ยนตุ้มหูบ่อยใช่ไหม เพราะว่าแบบ ไปออกงานก็อยากให้พี่เจอแบบลุคแบบจึ้งๆไงแต่ว่าโอ้โหแบบว่าที่แบบมันสวยๆหน่อยอะคือมันจะเรียกว่าไงอะรูมันใหญ่กว่าที่ต้องเจาะมา พอแบบเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยๆมันก็เลยเจ็บมันก็เลยไม่หาสักทีต้องก็เลย ใส่แบบว่าอันนี้ไปก่อน ใส่แบบของตัวเองไว้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปแบบ เปลี่ยนตุ้มหูที่มันใหญ่กว่านี้แล้วแบบมันใส่ได้แบบ everyday look แล้วจะได้ใส่ของพี่ได้ตลอดไม่เจ็บด้วย จะสอบไหมครับแต่ที่กำลังจะสอบก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ ฉันเข้าใจคุณนะ รีวิวสอบหน่อยได้ไหม จริงๆคือเขาให้สอบ3 ชั่วโมงใช่ไหม ที่ชั่วโมงครึ่งต้องเสร็จแล้วเพราะว่ามันมีแบบบางข้อที่ทำไม่ได้ไงก็เลยรู้สึกว่า ก็นั่งไปแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าแบบนั่งจนครบ2 ชั่วโมงอะแต่ว่ามันสอบสามนะ ก็นั่งจนครบสอบก็รู้สึกว่าคือนั่งไปต่อเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยออกมาเลย แต่ว่า ตอนที่สอบมาทำไม่ได้หนึ่งวิชานะแต่วิชาอื่นทำได้หมดเลย คือไม่ได้ทำไม่ได้ขนาดนั้นคือทำไปแล้วแหละแต่ว่า ไม่ชัวร์ว่ามันจะถูกหรือเปล่าแบบว่าคือทำไปเยอะนะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะถูกไหม มีแผนทำรถเจยังก็อยากทำนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีแผนขนาดนั้น ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะหาเวลาไปทำเหมือนกัน โอ้ย คือ เน้นใน TikTok มารันเร็วจัง อยากเจาะหูเพิ่มไหมไม่เจาะนะครับเก็บ เจาะแค่สองอันพอแล้ว เดี๋ยวมันจะคือกล้องเราไม่ค่อยมีติ่งหูไงทุกคนดูซิเห็นไหมคือแค่นี้มันก็เต็มแล้วก็เลยคิดว่าเออเราเจาะแค่นี้แหละพอแล้ว โอ้ยเขินเลยนั่นเนี่ยหน้าแดง มีมงกุฎเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะอยู่อีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะของงีบนิดนึง แล้วอ่านไม่ทันหรอ ต้องเหลือสอบอีกกี่ตัวเหลืออีกสองตัวครับแต่ว่า ต้องรออาจารย์นัดก่อนนะครับเออว่าเขานัดแล้วแต่ว่ากล้องจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ Hello from Philippines Hello ทุกคนนะขอบคุณครับ ชินตา ไปโต๊ะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเรา ไปก่อนแล้วนะ เราจะไปภายใน10 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันแบบว่า